สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยอยู่ที่ถนนเสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ อัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันค่ะ ราคาไม่เกิน 400,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็น Honda CR-V นะคะ 2.0S รถปี 2011.12 สีขาวคันนี้นะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ 0641462466 นะคะ หรือแอดไลน์มาที่ ID ที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0641462466 นะคะ เจอกับปุ้ยได้ทุกวันนะคะ ที่ถนนเสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพค่ะนะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะนะคะ บริษัทเปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ สำหรับท่านใดที่อยากจะเข้ามาทดลองขับรถนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะนะคะรายละเอียดออกรถนะคะ ง่ายๆนะคะสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้ค่ะ นะคะสำหรับ ท่านใดที่สนใจนะคะ แอดไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ หรือจะนะคะ หรือ นะคะ จะโอนจองล็อกรถได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดและ มีเจ้าหน้าที่นะคะไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะคะสำหรับนะคะท่านใดที่ต้องการให้นะคะ ฝากเซ็นต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ลูกค้าขึ้นมารับรถเอง หรือเรามีบริการส่งรถให้ลูกค้านะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้าจะสะดวกแบบไหนนะคะ ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะได้เป็นรถปี 2011 รายละเอียดรถสภาพสวยเดิมๆอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Honda CR-V นะคะรายละเอียดนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นยางปี 2021 นะคะ ได้แม็กขอบ 17 นะคะ แม็กเดิมโรงงานเลยนะคะสำหรับ Honda CR-V คันนี้ค่ะ นะคะ ท่านใดที่มองหารถใช้งานนะคะ รถครอบครัวราคาไม่เกิน 400,000 บาท แนะนำนะคะเป็น 2.0S นะคะ เป็นเครื่องเบนซิน นะคะ 2.0S นะคะสำหรับคันนี้ภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลย นะคะ เกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะไมล์วิ่งอยู่ที่ 85,000 กิโลเมตรนะคะ รายละเอียดรถสวยเดิมๆนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ค่ะ รถไม่เคยมีประวัติการติดแก๊สนะคะ หลังคาสภาพหลังคานี่คือ ดูสะอาดตามากๆเลยค่ะ ภายในจะเป็นโทนสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำเลยนะคะ สนใจจับจองกันเข้ามาได้ค่ะนะคะ โอนจองออนไลน์นะคะ มีเจ้าหน้าที่เซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน ลูกค้าสนใจซื้อสดนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เลยค่ะนะคะ ซื้อสดเรามีบริการส่งรถให้นะคะ จัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดก็จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เลยนะคะ สีขาวสวยๆเลยนะคะ อยากจะชมรถตัวจริง จะวิดีโอคอลหรือในส่วนของ นะคะ ท่านใดที่สนใจจะวิดีโอคอลหรือนะคะ ลูกค้าจะเข้ามาชมรถตัวจริงที่บริษัทกันเข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ตลอดนะคะ 24 ชั่วโมงนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ปุ้ยได้เลยค่ะ 064-146-2466 ค่ะ เป็นรถครอบครัวนะคะ 5 ประตูนะคะสำหรับ Honda CR-V สีขาว สวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะคะ รายละเอียดค่อนข้าง สวยงามนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ถือว่าสเปครถนะคะ ค่อนข้างโอเค นะคะ รายละเอียดของตัวรถนะคะ ค่อนข้าง 90% อัพเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็น Honda CR-V สีขาว 2.0S ค่ะ รถปี 2011-12 สีขาว ราคาอยู่ที่ 399 นะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะพามาชมนะคะ ในส่วนของตัว ห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะสำหรับ Honda CR-V นะคะ 2.0 คันนี้นะคะ สภาพเครื่องยนต์สวยๆ กิ๊บๆแบบนี้เลยนะคะ 2.0 เครื่อง 2,000 เบนซิน นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ก็เข้ามาได้เลยค่ะ ที่ถนนเสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพค่ะนะคะ เข้ามาสุดซอยได้เลยนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ปุ้ยได้เลยค่ะ 0641462466 ค่ะ และรถสภาพสวยเดิมๆแบบนี้นะคะ ตอบโจทย์อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับใครที่มองหาท่านใดที่มองหารถพร้อมใช้งานนะคะ ราคา สบายๆแบบนี้นะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไว้เลยนะคะ ปุ้ยจะมาอัปเดตรถสวยๆเข้าใหม่แบบนี้กันอย่างต่อเนื่องนะคะ คลิปหน้าเราจะพบกับการอัปเดตรถคันไหนนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้ปุ้ยขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ